เช็คด่วน ลายมือตัว M หากใครมีรูปตัว M บนมือ ถือว่าเป็นคนมีบุญ ทำอะไรก็ได้ดี สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการดูลายมือมาฝากกัน ว่ากันว่า ใครมีเส้นลายมือที่เป็นรูปตัว M ถือว่าคุณโชคดีมาก เป็นคนมีบุญวาสนาสูง จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกด้าน ถ้าเช่นนั้น ลองไปเช็คกันดูนะครับว่า คุณมีเส้นลายมือแบบนี้หรือเปล่า ดูดวงลายมือ การสังเกตจากรูปตัว M หรือที่เรียกกันว่า เส้น Lucky M จะประกอบไปด้วย3เส้น ได้แก่เส้นชีวิต เส้นสมอง และเส้นวาสนา ซึ่งเชื่อกันว่า หากใครมีครบ3เส้น ผู้นั้นถือว่าเป็นคนที่มีบุญสูง ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ โดยมีวิธีสังเกตดังนี้ ตามตำราจีนเชื่อกันว่า หากใครมีเส้นลายมือเป็นรูปตัว M ไม่ว่าจะสั้นหรือยาวแค่ไหน ก็จะถือว่าเป็นผู้โชคดีมาก ซึ่งบางกลุ่มจะเรียกกันว่าเส้น Lucky M เพราะเส้นที่มาประกบกันนั้น ล้วนมีความหมายที่ดีกันทั้งนั้น โดยประกอบกัน3เส้น คือเส้นชีวิต เส้นสมอง และเส้นวาสนา ซึ่งตามความเชื่อของชาวจีนนั้น ใครที่มีเส้นลายมือครบทั้ง3เส้น สามารถดูดวงลายมือได้ว่า ผู้นั้นถือเป็นบุคคลที่มีบุญสูง ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จตามคาด อีกทั้งเส้นเหล่านี้ยังสื่อถึงความสามารถของคนคนนั้นว่า เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม สามารถขับเคลื่อนพลังของตัวเองให้ไปในทางที่ดี อีกทั้งยังมีบุญวาสนาสูง ทำสิ่งใดก็ได้ดีไปเสียหมด ลองเช็คลายมือของคุณดูนะครับว่า มีเส้น Lucky M หรือไม่ ถ้าเห็นชัดว่าเป็นเส้นตัว M เลย แอดมินขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เชื่อกันว่าคุณเป็นผู้มีบุญสูง จะประสบความสำเร็จเกินคาด เรื่องการทำนายทายทัก เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ